Do you feel the vibes?
โอเคนะคะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับบุ๋มในช่อง Swiftie Craftmer กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บุ๋มก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้กันนะคะ ทุกคนก็เป็นบ้านโมเดิร์นที่มีน้องคนหนึงเขาขอมาว่า ขอให้สร้างบ้านหิมะนะคะ แต่ว่าบุ๋มไม่ได้สร้างเป็นบ้านหิมะล้วนๆ ก็เป็นบ้านออกแนวโมเดิร์นหน่อยนึงนะคะ อ่าแล้วก็ไปเริ่มที่สร้างกันเลยดีกว่าอ๋อก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ โอเค โอเคนะคะสำหรับสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะขั้นแรกก็ให้เราวางบล็อกหิมะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ลง ชึบชึบ นี่ให้ถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นอีก หนึ่ง สอง สาม อ่า จากนั้นก็วางตรงนี้มีอีกหนึ่งบล็อกนะคะแบบนี้ ชึบนี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็วางตรงนี้ยาวมา หนึ่ง สอง สาม นะคะ อุ้ยสีอืมแล้วก็วางเลี้ยว โอเค ถึงตรงนี้เลย นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ ให้วางตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แล้วก็วางอีกหนึ่งแถว ตรงนี้ก็วางมา หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปิด แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้วางขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นก่อนนะคะ นี่ให้ลักษณะแบบนี้ อ่า ต่อไปนะคะ ด้านนี้ก็วางมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วางตรงนี้มา เชื่อมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็วางด้านล่าง นี่ แล้วก็ปิดตรงกลางสองบล็อกแบบนี้นะคะ นี่ โอเค ต่อไปด้านหลังนะคะ ก็วางตรงนี้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วางให้เหมือนกันกับด้านหน้านะคะ แบบนี้ แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็วางปิดตรงนี้ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ โอเค จะไปเอาบล็อกไม้สีดำมานะคะ ก็วางขึ้นตรงนี้มาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็วางเลี้ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็เลี้ยวมารอบๆเลยนะคะ ไม่ต้องนับก็ได้ <laughs> ชึบ แล้วก็ลงตรงนี้ นี่ โอเค ต่อไปนะคะ ก็อีกด้านหนึ่ง วางตรงนี้ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม ก็วางสูงขึ้นมาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ นี่แบบนี้ ก็เลี้ยวมาด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหม แปดบล็อกนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะงง ต้อง เอ่อ วางบล็อกหิมะนะคะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง บล็อกที่สามวางนะคะ ชึบชึบแบบนี้ อ่า แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นมา สาม แล้วก็ตรงนี้ ลงสาม แบบนี้นะคะ อืม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนะ โอเค ต่อไปก็ ตรงนี้เดี๋ยวนะวางบล็อกหิมะมานะคะ ชึบแบบนี้ยาวๆมาเลย ชึบนี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ วางตรง ตรงนี้นะคะ นี่มาตรงนี้หนึ่ง สอง บล็อกที่สองก็วางยาวมาแบบนี้นะคะ ชึบชึบชึบ อือหือ เดี๋ยวนะ โอเค สูงสามบล็อกแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ด้านนี้ก็วางเหมือนกันกับด้านนู้นนะคะ ก็คือ เดี๋ยวตรงนี้ปิดไปก่อนนะคะ นี่ปิดเลย แบบนี้แล้วก็วางตัวนี้ขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สูงสามบล็อกนะคะ อุ้ย เดี๋ยว ใช่ไหม เออ สามบล็อก อืม แบบนี้ ต่อไปนะคะ ก็วางตรงนี้เลย ตรงนี้ขึ้นมาเลย นี่ วางตรงนี้ ชึบ ให้มันเหมือนกับด้านนู้นอะ แล้วก็วางยาวมา ชึบชึบ นี่ ให้มันเท่ากันกับด้านล่างนะคะ นี่ แบบนี้ แล้วก็วางเชื่อมกันกับด้านนู้น ชึบ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ๋อ เป็นไง ต่อไปนะคะ ก็ให้วางตรงมุมนี้นะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบล็อกนะคะ แล้วก็ตามด้วยบันไดกับหัว แบบนี้ แล้วก็วางสแลบนะคะ สแลบไม้ดำ ชึบ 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 นี่ ต่อไปก็วางบันไดนะคะ หันแบบนี้ หันหน้า นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ ชึบ นี่ วางแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำทีหลัง ต่อไปก็ด้านนี้นะคะ เดี๋ยววางตรงมุมก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วก็บันไดกับหัว แล้วก็สแลบ ชึบ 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 แบบนี้นะคะ แล้วก็ วางบันไดหันหน้าเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็วางสแลบ แล้วก็บันไดหันหน้าเข้ามาด้านนี้แบบนี้ <laughs> เข้าใจไหมนี่ ให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ วางไม้ แปรรูปสีดำไปแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง เนี่ย สูงสองบล็อก แล้วก็ ตรงนี้ทุบออกนะคะ แล้วก็วางบันไดกับหัวมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ ชึบ ชึบ นี่ ก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ โอเค หวังว่าคงจะเข้าใจกันเนาะ ต่อไปนะคะ ก็ด้านหลังก็ทำเหมือนกับด้านหน้าเลย ก็คือวางหัน อุ้ยไม่ใช่ วางหันหน้าแบบ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ คือมันหันหลังใส่กันนั่นเอง <laughs> โอเค แล้วก็ด้านบนก็วางบันไดกับหัว วางสแลบ แบบนี้นะคะ แล้วก็วางสแลบตรงนี้ ชึบ นี่ บล็อกที่สองนะคะ อุ้ย ด้านหน้าก็ลืมวางนี่นะ เออ ตรงนี้ ชึบ ชึบ นี่ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยว เราปิดด้านบนก่อนนะคะ ชึบ ชึบ ปุ๊บ ปิดให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ ใช้ไม้สีไหนก็ได้ปิดนะคะ แต่ว่าบุ๋มจะใช้เป็นไม้สีขาว เพราะว่าบุ๋มรู้สึกว่าบุ๋มนะ บุ๋ม <laughs> ฟังดีๆ เพราะว่าบุ๋มรู้สึกว่ามันให้อารมณ์แบบ เออ เหมือนพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สะอาดสะอาดดี <laughs> มันเกี่ยวกันไหม ก็ไม่เกี่ยวนะ <laughs> โอเค ตรงนี้นะคะ ก็ให้วางเป็นกระจก สีฟ้านะคะ มาถึงตรงนี้ สูงสามบล็อกเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็วางตรงนี้นะคะ ก็วางตรงนี้หนึ่งบล็อกชึบนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูมาระเบียงนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนะ วางตรงนี้ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ ก็ปิดแบบนี้นะคะ นี่ ต่อไปก็ทำการเอาไม้แปรรูปสีดำออกมานะคะ แล้วก็นับมาจากตรงนี้หนึ่งใช่ไหม เห็นไหม มันมองไม่เห็นเนาะ ก็วางตรงนี้ที่มันตรงกับหน้าต่างด้านล่างนะคะ วางสูงขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หรือห้า ห้าบล็อกก่อนนะคะ นี่แบบนี้ สูงห้าบล็อก วางสองบล็อกสูงห้าบล็อกเออ แล้วก็ตรงนี้สองบล็อกสูงห้าบล็อกเหมือนกันนะคะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นี่ที่มันตรงกับด้านล่างนะ เนี่ย ตรงกลางด้านล่าง ต่อไปก็ด้านนี้นะคะ ก็เหมือนกันกับด้านหน้า ชึบชึบนี้แบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปก็วางตรงนี้เชื่อมกันเลย ชึบแบบนี้ อือหือ แล้วก็ตรงนี้เชื่อมกัน นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปก็วางตรงนี้นะคะ ยาวมา ยาวมาเลยถึงตรงนี้ แล้วก็ตรงวางตรงนี้ขึ้นไปนะคะนี่ เข้าใจใช่ไหม ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยๆดูไปก็แล้วกันนะคะ <laughs> โอเค ดูไปหลายรอบเดี๋ยวก็เข้าใจเองแหละ แล้วก็วางตรงนี้มายาวๆ ให้มันเชื่อมกันให้ลักษณะแบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปก็เอาสแลบออกมานะคะ ไม่ใช่สแลบ ตรงนี้ให้เอาไม้ไปรูปปิดไปหมดเลย ชึบ ก็ปิดหลังคาไปเลยนะคะ ตรงนี้ อือ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ด้วย มันจะมืดๆหน่อยนะ มืดไหม อือหือ มองไม่เห็นเลย โอเค ชึบชึบ <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็วางมา อ่า ตรงนี้ก็ปิด เดี๋ยวนะนะ ถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้วางสแลบตรงนี้ นี่ แล้วก็วางเลี้ยวมา ชึบ นี่ แบบนี้นะคะ กระดานนี้ ชึบ ชึบ วางเป็นสแลบนะคะ วางสแลบตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางเลี้ยว นี่ มาแบบนี้ ก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอปรับเช้าก่อน โอเค มาต่อกันเลยนะคะ ก็วางสแลบตรงนี้นะคะ นี่ วางมาเลย ให้มันเท่ากันกับด้านล่างนะคะ ก็ตรงนี้ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับส่วนของหลังคา ต่อไปก็วางกระจกนะคะ ตรงนี้ ชึบ กระจกแผ่นสีฟ้านะคะ ถ้าหากใครยังไม่มีก็ให้ใช้เป็นกระจกใสไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าบุ๋มได้ยินว่ามันไอ้นั่นใช่ไหม ของ พี อี อ่ะ มันอัปเดตแล้วใช่ไหม มันมีกระจกไอ้พวกนี้แล้ว ใช่ไหม ไม่รู้นะ เพราะว่าบุ๋มไม่ได้เล่น Minecraft พี อี <laughs> เล่นแต่ในคอมเนี่ย ชึบ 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 นี้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ โอเค ส่วนด้านนี้ก็วางเป็นกระจกแผ่นเหมือนกัน อือหือ ชึบ ชึบ อ้าว ทำไมมีเสียงอะไรบูบวาบบูบวาบด้านบนวะ ไม่น่าใช้ shader นี้เลยอ่ะ แต่ว่ามันลื่นดีนะ โอเค ต่อไปก็ด้านล่างนะคะ ก็ทำเหมือนกัน โอเค น่าจะหายแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็วางกระจกแผ่นไปเลยนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ไปทำการเปลี่ยน shader มา <laughs> ที่จริงบุ๋มน่าจะใช้อันนี้ตั้งแต่ที่แรกแล้ว มันจะได้มีแสงวูบวาบด้านบนอะ โอเค วางกระจกสีฟ้าไปแล้ว ตรงนี้ก็วางกระจกเหมือนกัน ชึบ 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 อ๋อ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ทำการทุบ ทุบดินด้านในนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนไปให้กลายเป็นไม้ทั้งหมดนะคะ หรือว่าแบบบางคนอาจจะชอบไม้สีส้ม ไม้สีอะไร หรือว่าบางคนอาจจะชอบบล็อกหิมะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ <laughs> โอเค ก็วางไปเลย อืม โอเค แล้วก็ด้านนี้ ชึบ โอเค ต่อไปแล้วก็มาทำบันไดกันนะคะ ก็ให้วางนี่ บันไดตรงนี้นะคะ แล้วก็วางบล็อกไม้มาสองบล็อกนะคะ ตรงนี้ก็วางบันไดขึ้นไป ชึบ แล้วก็บันไดกับหัว ชึบ แล้วก็บันไดตรงนี้ก็ทุบออกไปนะคะ ด้านบน ชึบ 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 อ่า แล้วก็บันได ก็บันไดอีกหนึ่งอันนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อ่า ตรงนี้ก็ให้เราวางเป็นกระจกแผ่นแบบนี้นะคะ นี่เป็นเหมือนทางกั้น ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องนึงอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค โอเค ตรงนี้นะคะ เหลือตรงสุดท้ายก็ให้วางบันไดกับหัวนะคะ ตรงนี้ ชึบ เอา ชึบ เอา ชึบ ชึบ ไม่ใช่สุดท้ายหรอก มันเหลือระเบียงอีก <laughs> ลืมวางระเบียงนะคะ ก็เริ่มวางจากตรงนี้นะคะ ตรงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ บล็อกที่ห้าให้วางแบบวางเรียวๆนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็วางสแลบออกมาหนึ่งบล็อก หนึ่งบล็อก อืม แบบนี้นะคะ โอเค ไม่ได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ให้วางสแลบตรงนี้นะคะ ออกมาหนึ่ง สอง สองบล็อกนะคะ ให้มันเท่ากันกับพื้นด้านล่าง ชึบ นี่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียงแล้ว ตรงนี้ก็วางเป็นกระจกใส เป็นแบบ เป็น เป็นรั้วเองนะคะ นี่ เรียบร้อย ต่อไปก็เอาสแลบนะคะ วางตรงนี้ ชึบ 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 โอ้ย สองบล็อกนะคะ แล้วก็ด้านบนสามบล็อกนะคะ เดี๋ยว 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 นี่แบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปเราก็ไปเตรียมอุปกรณ์ต่อไปกันเลย โอเคนะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่อไปในการตกแต่งภายนอกนะคะ ขั้นแรกก็ให้ระวัง นี่บล็อกดินไปบล็อกหญ้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย trapdoor นี่ปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็วางเป็นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ กระถางดอกไม้ แล้วก็ตามด้วยดอกไม้นะคะ ชึบ แบบนี้ อ่า น่ารักไหมล่ะ <laughs> ต่อไปก็ด้านหลังนะคะ ก็ วางแบบนี้เหมือนกันกับด้านหน้า แล้วก็ตามด้วยแจกัน แล้วก็ อาจจะวางเป็นโต๊ะแบบไม่ใช่โต๊ะ <laughs> ต้นกล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เรียบร้อย ต่อไปแล้วก็ไปเตรียมอุปกรณ์ตกแต่งด้านในกันเลย โอเค ต่อไปก็นี่นะคะ เป็นอุปกรณ์ต่อไปในการตกแต่งด้านในก็แรก ขั้นแรก <laughs> ขั้นแรกเราก็ต้องวางไอ้นี่สิ เดี๋ยวนะ ขั้นแรกก็วางประตูนั่นเองนะคะ ไม่มีประตูเดี๋ยว เดี๋ยวผีเข้าไปอยู่ในบ้านเรา โอเค ได้แล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะวางเป็น ตรงนี้จะเป็นเตาเผานะคะ ชึบ ชึบ นี้เตาเผาสามอันเรียงกันแบบนี้เลย อุ้ยสองอันก็พอ แล้วก็ตามด้วย กล่องสองอันนะคะ แล้วก็โต๊ะคราฟ แล้วก็ตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็จะเป็น อีวิล นะคะ แล้วก็ตามด้วย นี่ โต๊ะ enchant แล้วก็ลืมเอาไว้นั่นมาด้วยนะ โต๊ะหนัง ตู้หนังสือนะคะ แบบนี้ อ๋อ ไม่เอา เอาแบบนี้ดีกว่า แล้วก็วาง นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็วางรูปไป นี่ <laughs> เท่ไหมล่ะ ตรงนี้ก็วางพรมนะคะ ก็วางมาเลย ไม่ต้องวางทั้งหมดก็ได้นะ วางแค่บางช่วง แล้วก็ตรงนี้ เอ้า ทำไมมันทับซ้อนกัน ก็เอาสีอะไรก็ได้นะคะ พรม วางไปเลย ประมาณนี้ ถ้าใครไม่อยากวางก็ไม่ต้องวางนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็ขอวางเป็น วางเป็นตู้หนังสือ อ่า แล้วก็ เดี๋ยววางตรงนี้เป็น ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ มันคือหลอดไฟนั่นเอง <laughs> ทำไมคิดชื่อไอเทมไม่ออกวะ นี่แบบนี้นะคะ ได้แล้ว แล้วก็อีกหลอดนึงวางตรงไหนดี ตรงนี้ เอาที่มันไม่เกะกะ วางๆไปเถอะ <laughs> อ่า ประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปด้านบนนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้วางประตูก่อน ชึบ เอา ชึบ แล้วก็ตรงนี้ นี่ ต่อไปก็ โอเค ห้องนอนนะคะ ก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บวยมุมลืมอะไร เดี๋ยวจะวางเตียงตรงไหนดี ตรงกลางสองอันแล้วกัน นี่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ลืมวางเป็นไอ้นี่ ต้องทุบออกนะคะ แล้วก็วางเป็น เนี่ย ไม้แปรรูปแบบนี้ เมื่อกี้ลืมไง ลืมมากด้วย <laughs> โอเค ก็ได้พื้นแล้วใช่ไหม ต่อไปแล้วก็ บุ๋มก็จะวาง บุ๋มก็จะวางเป็นเนี่ย ที่วางชุดตรงนี้ ชึบ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะวางเป็นตู้เพลง ตรงไหนดี ตรงนี้ อ๋อ โอเค ต่อไปบุ๋มก็จะวางเป็นบันไดกับหัวตรงนี้นะคะ แล้วก็แจกัน อ่ะ ดอกไม้ด้วย แล้วก็ด้านนี้ก็วางเป็นกล่องนะคะ นี่ เพราะว่าเอาไว้แบบใส่แผ่นเพลงนั่นเองนะคะ ต่อไปก็วางรูปตรงนี้เลย โอ้โห อย่างใหญ่อะ ทำไมมันเป็นรูปเดียววะ รูปอื่นสิ โอเค ก็เอารูปนี้ก็แล้วกันเนาะ ไม่รู้จะเอารูปไหน อ่า ต่อไปก็วางหลอดไฟด้านบน ชึบ นี่ แบบนี้แล้วกันเนาะ โอเค สวยงามนะคะ ต่อไปก็ ท่านผู้ชมก็ตกแต่งเอาเองกันเลยก็แล้วกันเนาะ บุ๋มไม่รู้จะตกแต่งยังไงแล้ว เอาออกไปดีกว่า โอเค โอเคนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้ก็หวังว่าชอบกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยก็ดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ